ตอนนี้นะฮะขาด number หนึ่งสองหนึ่งนะครับ น้องมันธนานะครับ ซุ่มหัตถา ซุ่มหัตถา ชุ่มอ่าชุ่มนะครับ โอเค มากันครบพร้อมครับ และในรอบนี้นะฮะจะเป็นรอบ semi-final set A นะครับ นักกีฬา แปด คน แปด ท่านจัดอีก ห้า อันดับเข้าไปชิง final round ในรอบนี้สะกดจิตตัวเองไว้ ท่องเอาไว้ในใจ ยืนหยัด ห้า อันดับให้ได้นะ นักกีฬาพร้อม ready โน้มตัวไปสับขาขึ้นไปครับ ชิงเข้าโค้งแรกให้ได้ครับ และโค้งแรกครับ เจไดยังคว้ามาได้นะฮะแม่แล้วดูเขาใช้เทคนิค เออไม่ต้องปั๊มล็อกขอบอย่างเดียว เออขอบมันไม่ต้องปั๊มอะไรขึ้นมาเรื่อยๆฮะในสนามฮะยังเป็นเจไดนะฮะยังนำขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะฮะอยู่ห้าอันดับให้ได้ครับห้าอันดับให้ได้ก็ถือว่าจะได้ไปขึ้นโพเดียมแล้วนะฮะเพราะว่าในส่วนของรางวัลนะเราจะมีทั้งสิบอันดับนะฮะตอนนี้นะผู้ชมนะฮะที่กำลังชมความสนุกผ่านทาง Facebook Live คุณส้มปกติบอกว่าน้องเจไดสู้ๆคุณกล้าหานะบอกว่าน้องเจไดสู้ๆนะฮะคุณณัฐพรนะกำลังเข้าชมอยู่นะตอนนี้นะคุณพิยนัทนะฮะบอกว่าพี่เชอร์เก่งมากเลยอ่ะพี่อาร์เชอร์ของเรานั่นเอง ในรอบนี้นะ semi-final A นะฮะจัดอีกห้าอันดับไปชิง final round เลยนะฮะเจไดครับนี่แล้วตอนนี้นะฮะสนามเริ่มเปิดไฟก็บอกว่าสวยมากเลยนะนี่ฮะเจไดเขาวิ่งหล่อๆเท่ๆฮะโอ้โหแล้วเปิดไฟมาโอ้โหผม
ครองที่ที่มีลูกหลานเบอร์ number ขึ้นต้นด้วยศูนย์สองนะครับขึ้นต้นด้วยศูนย์สองนะครับซึ่งจะแข่งขันในรุ่นต่อไปผมรบกวนเดี๋ยวจะเริ่มไปรออยู่ฝั่งโน้นเพราะเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียกจากฝั่งโน้นนะครับเราจะเรียกจากเต็นท์โน้นนะตรงนี้เราจะหลังจากที่เราเข้ารอบแล้วเราจะอยู่ตรงนี้แต่เริ่มต้นเราจะรอตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะได้จะได้ดำเนินการต่อไปนะครับผู้ปกครองน้องรอฝั่งเต็นท์นู้นเลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะเรียกจากตรงนู้นขึ้นต้นด้วยศูนย์สองนะครับศูนย์สองไปรอตรงนู้นเลยรอเต็นท์นู้นเลยครับเต็นท์แรกนั่นแหละครับฝั่งนู้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้เดินหน้าต่อเลยนะครับศูนย์สอง ศูนย์สองนะครับผู้ปกครองที่มีเด็กศูนย์สองไปรอทางนู้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เดินหน้ากันต่อนะครับรอตรงนี้ชิงชนะเลิศในรอบต่อไปเดี๋ยว semi แล้วก็จะชิงชนะเลิศแล้วนะครับเพราะฉะนั้นศูนย์สองรอทางนู้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหลังจากเสร็จชุดนี้เราจะเรียกน้องๆรหัสศูนย์สองขึ้นมาทำการแข่งขันต่อเลยนะครับ ส่วนเต็นท์ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เข้ารอบแล้วเราจะอยู่ตรงบริเวณนี้จนจบนะครับ คนที่เข้ารอบเท่านั้นที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า รบกวนรอกันตรงนู้นอ้าวเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ นักกีฬาครับ นักกีฬาน้องๆครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งศูนย์แปด อ้าวหนึ่งศูนย์แปดนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เจไดฮะ ขึ้นมาฮะ
เชิญเลยครับหนึ่งสองศูนย์
เข้ามาส่วนโซนสนาม pump track ก็ยังเป็นเจไดครับ
หนึ่งสองหก
มาเรื่อยๆฮะ
หนึ่งหนึ่งห้าครับหนึ่งหนึ่งห้า
นี่ฮะเจไดครับขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะฮะหนึ่งศูนย์สองนะครับ
ห้า หนึ่งหนึ่งเก้า
อันดับที่สองนะตามมาต่อด้วยหนึ่งหนึ่งสองนะครับน้องยานิน
ครับ
อันดับที่สามนะหนึ่ง